สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูกันในหัวข้อทฤษฎีบทเศษเหลือนะครับ ซึ่งทฤษฎีบทเศษเหลือเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะให้หาเศษนะครับที่ได้จากการหารพหุนามด้วยพหุนามนะครับ ซึ่งหลักการก็คือตัวอย่างเช่นนะครับ ถ้าเขาให้หาเศษเหลือที่ได้จากการหารพหุนามเขาให้พหุนามมาตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็บอกว่าหารด้วยอะไร วิธีสังเกตนะครับ ถ้าพหุนามตัวหารเนี่ยเป็นลบนะครับ เช่นในข้อนี้เนี่ยจะเห็นเป็น x ลบสองนะครับ เวลาเอาไปคิดเนี่ยให้เอาสองไปคิดนะครับ แต่ถ้ามันเป็น x บวกสอง เวลาไปคิดให้เอาลบสองไปคิดนะครับ เอาไปคิดยังไงอ่ะมาดูกันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็จะสมมุติพหุนามที่เขากำหนดให้มาเป็น px นะครับ ก็จะได้ว่า px เท่ากับ สาม เอ็กซ์ กำลังสามบวก สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวก ห้า เอ็กซ์ ลบสี่ ใช่ไหมครับ หลังจากนั้นที่ผมบอกว่าถ้าลบเอาบวกไปคิด ถ้าบวกเอาลบไปคิดก็คือข้อนี้ก็เอาสองมาคิด การที่เอาสองมาคิดก็คือเอาไปแทนที่ x แทนที่ x นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็น p สองนะครับ ก็จะได้เป็นสามคูณสองกำลังสามบวกสี่คูณสองกำลังสองบวกห้าคูณสองลบสี่นะครับ สามกำลังสองได้แปด แปด สามได้ยี่สิบสี่นะครับ สองกำลังสองได้สี่ สี่ สี่ สิบหกนะครับ ห้าคูณสองได้บวกสิบ แล้วก็ลบสี่ เพราะฉะนั้นคิดเลขออกมาก็จะได้เป็นสี่สิบหก นั่นหมายความว่าถ้าเรามีพหุนาม สาม เอ็กซ์ กำลังสามบวก สี่ เอ็กซ์ กำลังสองบวก ห้า เอ็กซ์ ลบสี่ แล้วเราหารด้วย x ลบสองเนี่ย มันจะเหลือเศษอยู่ สี่สิบหก นะครับ สี่สิบหก ต่อไปข้อที่สองครับ ให้หาเศษที่เหลือจากการหาร x กำลังสี่ลบ หก เอ็กซ์ กำลังสามบวก ห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ บวกสามนะครับ หารด้วย x บวกสอง เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น x บวกสอง เวลาเราไปคิดเราก็ต้องเอาลบสองไปคิด เอาไปคิดตรงไหนล่ะ ก็เอาไปแทนที่ x ถูกต้องไหมครับ เพราะฉะนั้นมาขั้นตอนแรกก็จะให้ px เป็น x กำลังสี่นะครับ ลบ หก เอ็กซ์ กำลังสามบวก ห้า เอ็กซ์ กำลังสองลบ สี่ เอ็กซ์ บวกสาม ที่เหลือเอาลบสองไปแทนนะครับ ก็จะได้ว่า p ลบสองเท่ากับลบสองทั้งหมดกำลังสี่นะครับ ลบหกคูณลบสองทั้งหมดกำลังสามบวกห้าคูณลบสองทั้งหมดกำลังสองลบสี่คูณลบสองบวกสามนะครับ ลบสองทั้งหมดกำลังสี่มีค่าเป็นสิบหกนะครับ ลบสองทั้งหมดกำลังสามมีค่าเป็นแปดลบแปดนะครับ ลบแปดคูณกับลบหกก็กลายเป็นหก แปดบวกสี่สิบแปดนะครับ ลบสองทั้งหมดกำลังสองได้สี่ สี่บวกห้าได้บวกยี่สิบนะครับ แล้วก็ลบสี่คูณลบสองได้บวกแปดบวกสาม เมื่อคิดเลขเสร็จจะได้ว่าข้อนี้นะครับ เศษมีค่าเท่ากับ เก้าสิบห้า นั่นหมายความว่าหารไม่ลงตัว นะครับ หารไม่ลงตัว พอได้ไหมครับ ต่อมาข้อที่สามครับ ข้อที่สามโจทย์ของเราคือจงหาเศษที่ได้จากการหาร สอง เอ็กซ์ กำลังสามบวก x กำลังสองลบ เจ็ด เอ็กซ์ ลบหกหารด้วย x ลบหนึ่งเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นลบหนึ่งเวลาไปคิดเราก็ต้องเอาเลขลบหนึ่งไปคิด เอาไปคิดตรงไหนล่ะ ก็เอาไปแทนที่ x ถูกไหมครับ แทนที่ x เพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกครับ ก็ให้ px หรือพหุนามของเราเนี่ยเป็น สอง เอ็กซ์ กำลังสามบวก x กำลังสองลบ เจ็ด เอ็กซ์ ลบหกอ่าแทนที่ x ด้วยลบหนึ่งครับ ก็จะได้เป็น สอง คูณลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสามบวกลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองลบเจ็ดคูณลบหนึ่งลบหกนะครับ ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสามได้ลบหนึ่งลบหนึ่งคูณสองได้ลบสองบวกลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสองได้หนึ่งนะครับลบเจ็ดคูณลบหนึ่งได้บวกเจ็ดแล้วก็ลบหกคิดเลขเสร็จนะครับจะได้เป็นศูนย์กรณีที่เป็นศูนย์แสดงว่าหารลงตัวนะครับหารลงตัวนะครับหารลงตัวประมาณนี้นะครับ ทีนี้ข้อที่สี่ครับ จงหาค่า k ที่ทำให้จำนวนที่ทำให้ x ลบหนึ่งหาร x กำลังสามลบ ห้า x กำลังสองบวก kx ลบสี่แล้วเหลือเศษเท่ากับสองนะครับเขาบอกว่าเหลือเศษมาเท่ากับสองอ่าโอเคเพราะฉะนั้นเริ่มต้นขั้นตอนแรกครับให้ px เท่ากับ x กำลังสามลบ ห้า x กำลังสองบวก kx ลบสี่เศษที่ได้เป็นสองแสดงว่าตรง px ต้องเป็นอะไรครับเป็นสองถูกไหมแล้วตำแหน่ง x แทนด้วยเลขอะไรตรงนี้เป็น x ลบหนึ่งก็แสดงว่าแทนเป็นหนึ่งใช่ไหมครับก็ได้เป็นหนึ่งกำลังสามลบห้าคูณหนึ่งกำลังสองบวก k คูณหนึ่งแล้วก็ลบสี่ที่เหลือก็แก้สมการหาค่า k ครับหนึ่งกำลังสามนะครับหนึ่งกำลังสามได้หนึ่ง หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณห้าได้ลบห้านะครับบวกกับ k ลบสี่คิดเลขให้เสร็จครับหนึ่งลบห้าได้ลบสี่ลบสี่ลบแปดนะครับก็จะได้เป็น k ลบแปดเท่ากับสองแก้สมการครับ k ของเรานะครับ k ของเรานะครับแปดลบอยู่ก็ย้ายไปบวกก็เป็นสองบวกแปดเป็นสิบดังนั้นข้อนี้ k ของเราจึงเท่ากับสิบนะครับนักเรียนสามารถลองเอาค่า k เนี่ยนะครับกลับมาแทนในพหุนามได้แล้วก็ลองหารด้วย x ลบหนึ่งดูได้จะพบว่าเศษจะเท่ากับสองพอดีนะครับเท่ากับสองพอดีเลยต่อไปข้อที่ห้าครับข้อที่ห้าถ้า x ลบหนึ่งนะครับแล้วก็ x บวกสองหาร x กำลังสองบวก สอง ซี เอ็กซ์ บวก c แล้วเหลือเศษเท่ากันโจทย์อยากทราบว่านะครับแล้วค่า c เป็นเท่าใดนะครับ หารแล้วเหลือเศษเท่ากันอ่าเพราะฉะนั้นขั้นตอนแรกครับเราก็จะ เอาไปทดสอบโดยการหารด้วยอะไรก่อนครับ หารด้วย x ลบหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นเราก็จะให้ px ของเราเนี่ยเท่ากับ x กำลังสอง บวกนะครับ สอง ซี เอ็กซ์ บวก c โอเคไหมครับ หารด้วย x ลบหนึ่งก็แสดงว่าจะต้องเอาหนึ่งไปแทนถูกไหมครับก็จะเป็นหนึ่งกำลังสองบวกสองคูณ c คูณหนึ่งแล้วก็บวก c นะครับที่เหลือคิดเลขครับหนึ่งกำลังสองก็ได้ หนึ่งถูกไหมสองคูณ c คูณหนึ่งก็กลายเป็นสองแล้วก็บวกอ่าได้กลายเป็น สอง c แล้วก็บวก c อ่ารวมกันให้เสร็จก็จะได้เป็นหนึ่ง บวก สาม c อันนี้กรณีที่หารด้วยหนึ่ง ถูกต้องไหมครับหนึ่งบวก สาม c แต่เขาบอกว่าถ้าเอา x บวกสองไปหารเนี่ยก็จะได้ส่วนเอ่อได้ได้เศษเท่ากันเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะมาตรวจสอบนะครับจากการหารด้วย นะครับ x บวกสอง เพราะฉะนั้นก็จะได้ว่า px นะครับเท่ากับ x กำลังสองบวก สอง ซี เอ็กซ์ บวก c ข้อนี้เขาให้ x บวกสองมาแสดงว่าเลขที่เราจะไปแทนที่ x ก็คือ ลบสอง ถูกไหมครับก็จะได้เป็นลบสองทั้งหมดกำลังสองบวกสองคูณ c คูณลบสองแล้วก็บวก c ที่เหลือคิดเลขครับลบสองทั้งหมดกำลังสองได้สี่นะครับสองคูณ c คูณลบสองได้ลบ สี่ c นะครับแล้วก็บวก c ทีนี้รวมกันให้เสร็จก็จะได้เป็นสี่ลบ สาม c แต่โจทย์บอกว่าเศษที่ได้เนี่ยมันเท่ากันตรงนี้คือเศษใช่ไหมครับ ตรงนี้ก็คือเศษถูกไหม เพราะฉะนั้นการที่เศษมันเท่ากันก็แสดงว่าเราจับสมการเศษสองอันนี้มาเท่ากันได้เลย นะครับ ดังนั้นครับ เศษเท่ากันใช่ไหมก็จะได้ว่าหนึ่งบวก สาม ซี แน่นอนครับว่ามันจะต้องเท่ากับสี่ลบ สาม ซี แน่นอนแก้สมการย้าย สาม ซี จากฝั่งขวาไปฝั่งซ้ายก็จะได้เป็น สาม ซี บวก สาม ซี ย้ายหนึ่งจากซ้ายไปขวาก็จะกลายเป็นสี่ลบหนึ่ง สาม ซี บวก สาม ซี เป็น หก ซี นะครับขวามือสี่ลบหนึ่งได้สาม เพราะฉะนั้นแก้สมการหาค่า c ก็ย้ายหกไปหารก็จะได้เป็นสามส่วนหกทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ c ของเราจึงเป็นหนึ่งส่วน สองนั่นเองนะครับหนึ่งส่วนสองเพราะฉะนั้นนะครับค่า c ที่ทำให้ พหุนามตัวนี้หารด้วย x ลบหนึ่งแล้วก็ x บวกสองเหลือเศษเท่ากันนะครับค่า c เป็นหนึ่งส่วนสองนะครับ ต่อไปข้อที่หกครับ ข้อที่หก ข้อที่หกบอกว่าเมื่อหาร x กำลังสี่ลบ x กำลังสามบวก สาม x กำลังสองบวก x ลบหนึ่งและ x กำลังสาม บวก x กำลังสองลบ สอง x ลบ สี่ด้วย x ลบหนึ่งแล้ว เหลือเศษเท่ากันมี c เท่ากับเท่าใด วิธีการคิดคิดเหมือนเดิมกับตะกี้เลยนะครับเพราะฉะนั้น เราก็จะมาพิจารณาอันแรกก่อนนะครับ px px เท่ากับ x กำลังสี่ลบ x กำลังสามบวก สาม x กำลังสองบวก x ลบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเขาบอกว่าหารด้วย x ลบหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นเลขที่จะไปแทนที่ x ก็คือเลขหนึ่งใช่ปะเลขหนึ่งนะครับก็จะได้เป็น p หนึ่งนะครับเท่ากับหนึ่งกำลังสี่ลบหนึ่งกำลังสามบวกสามคูณหนึ่งกำลังสองบวกหนึ่งลบหนึ่งนะครับหนึ่งกำลังสี่ได้หนึ่ง หนึ่งกำลังสามได้หนึ่ง หนึ่งกำลังสองได้หนึ่งคูณสามได้บวกสามนะครับบวกหนึ่งลบหนึ่งตรงนี้ตัดตัดกันหายไปตัดตัดกันหายไปเพราะฉะนั้นเศษที่ได้จากการหารคือเท่าไหร่ครับคือสามถูกไหมอ่าคือสามทีนี้เราก็ไปพิจารณาอันหลังกันต่อนะครับอันหลังเราก็จะได้ว่า px ของเราเนี่ยนะครับเท่ากับ x กำลังสามบวก x กำลังสองลบ สอง x ลบสี่อ่ามีเสียง ambulance ด้วยนะครับทีนี้เนี่ยเศษที่เหลือจะต้องเท่ากันเพราะฉะนั้นเหมือนเดิมครับเอาหนึ่งไปแทนก็จะได้เป็นหนึ่งกำลังสามบวกหนึ่งกำลังสองลบสองคูณหนึ่งแล้วก็ลบสี่ที่เหลือคิดเลขครับหนึ่งกำลังสามได้หนึ่งบวกหนึ่งกำลังสองก็ได้หนึ่งลบสองคูณหนึ่งก็ได้สองลบสี่นะครับหนึ่งบวกหนึ่งได้สองลบสองอ้าวตัดกันหายไปนะครับตัดกันหายไปเพราะฉะนั้นครับเศษของเราก็จะเท่ากับอะไรทันทีเลยครับเท่ากับลบ c ถูกไหมแต่เขาบอกว่าเศษของพหุนามสองอันนี้เท่ากันดังนั้นครับก็เลยจับสมการเศษมาเท่ากันก็จะได้ว่าลบ c เท่ากับสามถูกไหมครับลบ c เท่ากับสามเพราะฉะนั้นต้องการหาค่า c ก็เอาลบหนึ่งคูณเข้าไปก็จะได้ว่า c เท่ากับลบสามนั่นเองนะครับข้อสอบเรื่องนี้ไม่ค่อยยากไม่มีอะไรเยอะนะครับอย่างมากก็มีแค่สองสมการแล้วก็จับมาเท่ากันประมาณนี้นะครับไม่มีอะไรเยอะเลยแล้วก็เรื่องนี้ที่สำคัญนะครับที่เด็กๆชอบผิดกันเยอะก็คือเด็กๆคิดเลขผิดพอคิดเลขผิดปุ๊บคำตอบก็ไม่ตรงกับตัวเลือกที่ครูเขามีให้นะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องคิดเลขให้ถูกโดยเฉพาะจำนวนเต็มลบยกกำลังนะครับดูให้ดีๆใจเย็นๆนะครับถ้าเวลาเหลือก็ลองตรวจสอบความถูกต้องของคำตอบให้เรียบร้อยสำหรับวันนี้สวัสดีครับ